โอเค สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูอาการนะครับ ไอโฟน สิบเอ็ด นะครับ ย้าย ซี พี ยู นะครับ หรือว่าภาษาช่างเขาจะเรียกว่าย้ายบ้านนะครับ อันนี้นะ ผมจะบอกปัญหาเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องมาทำการย้ายบ้านแบบนี้นะครับ ปัญหาเครื่องนี้นะครับก็คือชาร์จไม่เข้านะครับ เสียบชาร์จมีนะครับ รูปสายฟ้าขึ้นนะครับ แต่กระแสไม่เพิ่มนะครับ เครื่องนี้นะครับมีการทำมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าช่างไหนเขาทำมานะครับ แต่ฝีมือเขาถือว่าเก่งมากนะครับ ก็คือมันจะมีอาการแทรกซ้อนอีก อีกอาการหนึ่งนะครับ ก็คืออาการนะครับ กินก่อนออน ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ อ่า ผมเดาว่าเขาน่าจะยก ไอ ซี ออกครับ เพื่อหาอาการนี้ครับ แต่หาไม่เจอนะครับ อ่า ผมได้มาลองทำสักพักหนึ่ง ผมก็หาไม่เจอเหมือนกันนะครับ แล้วอาการชาร์จผมก็ทำไม่จบเหมือนกันนะครับ อ่า คราวนี้ผมก็อยากรู้นะครับว่า ถ้าเกิดว่าผมย้าย ซี พี ยู มาบอร์ดที่มันปกติเนี่ย มันจะใช้ได้ไหมนะครับ บอร์ดนี้นะครับผม test แล้วนะครับ เป็นบอร์ด iCloud นะครับ ชาร์จ ระบบชาร์จปกติแน่นอนครับ อันนี้เรา restore ไปแล้วนะครับ ครับ เครื่องติดมาแล้วนะครับ มี อี เอ็ม ไอ ครับ แต่ยังจะเข้าหน้าหลักไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมแค่อยากรู้นะครับว่าระบบชาร์จเนี่ยมันหายไหมนะครับ ถ้าเราย้ายบอร์ดมานะครับ ถ้าหายนะครับ อย่างที่เห็นในวิดีโอนะครับ ผมจะเจียแนนนะครับ อ่า แต่ถ้าไม่หายก็คือเราไม่ต้องมาเสียเวลาทำต่อนะครับ อ่า บางคนอาจจะงงครับว่าทำไมผมเจียนะครับ บอร์ดนะครับ มันเพิ่งมีการบอลประกบมานะครับ ถ้ายกแนนนะครับ ยังไงบอร์ดมันก็เคลื่อนนะครับ ก็คือต้องเสียเวลามาแยกบอร์ดใหม่นะครับ อ่า มันเสียเวลาเยอะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนทำนะครับ อ่า สรุปนะครับ อาการนี้นะครับ ย้ายบอร์ดนะครับ จบนะครับ อ่า อาการชาร์จได้ปกติแล้วนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนแนนไปแล้วนะครับ ครับ restore อะไรเสร็จแล้วนะครับ เครื่องต้องเข้าหน้าหลักได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวดูว่าได้จริงไหมนะ เพราะว่าเราเอาแนนนะครับ จากบอร์ดเดิมมาใส่แล้วนะครับ เมื่อกี้มันเป็นแนนบอร์ดอันใหม่นะครับ อ่า มันจะใช้ไม่ได้นะครับ อ่า แบบนี้คือจบงานนะครับผม